สบายดีสบายดีพี่นอ้องแล้วก็ fc ทุกคนที่ว่าเข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งซองกกุ้งเนาะกุ้งก็ขอบใจทุกคนแล้วก็ดีใจหลายท,ทุกคนให้การตอบหาบเนาะให้การกดไลค์กดเซร์ให้กุ้งแล้วก็มาคอมเมนต์ก็ดีใจที่ทุกคนอ่าบอกเอิ่นว่าขอบใจพี่นอ้องชาวไทยทุกคนเด้อส่วนหลายเข้ามาคอมเมนต์จะเป็นคนไทยเนาะพวสิดีใจหลายทีคนไทยให้การตอบหาบ ที่ว่าอันเขามาเบิง้งเขามาส้มกุ้งค่ะเ,เนาะถึงว่ากุ้งจะเป็นมือใหม่ที่ว่ายังโบท่านนัดโบตำนานในการถ่ายคลิปอย่างพันไดแต่ทุกคนก็นเขามาให้กำลังใจให้มาคอมเมนต์ในทางด้านที่ดีน,นะกุ้งก็ขอขบใจหลายๆเดอ้อและเมื่อน,นี้กุ้งอยากจะเล่าอันสิ่งหนึ่งที่กุ้งไปเบิ้งเนาะเขาไปเบิ้งเฟซบุ๊กแล้วก็เห็นในเฟซบุ๊กในทิกต็อกอย่างหลายที่กุ้งอยากจะเล่าคือ อยากไปทะเลเนาะอยากทะเลประเทศไทยเนาะเห็นหลายๆคนที่เคยไปมาแล้วและหลายประเทศนะในแถบอาเซียนนีประเทศทะเลไทยเนาะจะเป็นทะเลที่ว่างามที่สุดหนะเที่ยวที่สุดเซิ่งกุ้งนะบ่ะเคยไปเที่ยวทะเลได้จักเถอสําหรับอยู่ไทยเนาะผ่านมานะ่ะกุ้งจะไปเที่ยวเคยไปเที่ยวทะเลเวียเตือหนึ่งแต่ไทยยังบ่เคยไปไมิเต พี่น้องครอบครัวนะ่ะเคยไปทะเลแล้วคาตาว่าทะเลไทยนะ่ะงามงามปวดทะเลเวียดนามเพราะว่าเป็นหยังคือบ่คอยได้ไปเห็นทะเลย้อนว่าประเทศลาวเนาะบอกมีชายแดนติดกับทติดโจดกับทะเลเลยมีเตะแม่น้ำาขงเนาะที่ว่าเห็นประจําแม่น้ำาขงนี่จะเห็นตลอดเต่ว่าทะเลนี่กุ้งยังบอกเคยไปแล้วก็ยังบอกสำหรับไทยยังบอกเคยไปเตกะก่ะอยากจะไปอยู่ ที่อยากจะไปจะมีภัทยาเนาะอยากไปเที่ยวพัทยาแล้วก็ทะเลอยู่จังหวัดระยองเนาะแล้วก็อยู่พางภักใต้เยเมนก็อะไรอย่างจังหวัดภูกเก็ตเออภูกเก็ตที่อยากจะไปเนาะแต่ยังหาโอกาสเนาะถ้าว่ามีโอกาสดีๆกุุงก็จะมาอัดคลิปแล้วก็พาทุกคนไปนเบิ่งว่าไทยหน้าเที่ยวสำหรับ แต่ว่าทีุ้งเขาไปบึงเนาะตอนนี้ในคลิปนี้เลยกุ้งไปเบึงกันน่าสนใจเนะาะทะเลไทยนี่งามบรเพ็ประเทศอื่นๆทั่วโลกเลยไทยนะ่ะจะเป็นติดท็อปในอาเซียนเนาะว่าเป็นอันดับหนึ่งที่ว่างามแลวกานักท่องเที่ยวไปเที่ยวไปเยือนหลายเพราะว่าไทยนี่เนาะกุ้งก็มีแผนว่าอยากจะไปเที่ยวทะเลเนี่ต้นเติบอะไร แต่ยังบ่มีโอกาสย้อนหลังทันเล็กๆก็คือกุ้งโบได้ทันเฮ็ดพัสปอร์ตเนาะพัสปอร์ตโบไดอายุบ่ได้เฮ็ดต่อพัสปอร์ตนะนะและก็ถึกส่งโควิดแน่กเ็เลยแบบโบได้ไปแต่ตอนนี้นะพัสปอร์ตก็เฮ็ดแล้วแล้วแล้วก็โควิดก็หมดแล้วน่าจะมีโอกาสได้าพาทุกคนไปเบิ่งไปชมทะเลไทยเนาะแล้วก็ไปกินอาหารทะเล อาหารทะเลนี่กุ้งก็เป็นอีกติหนึ่งที่หมักอาหารทะเลอาหารทะเลนี่ก็เป็นประเภทบุฟเฟ่บอกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลนี่แหละหมักสุดยอดเลยหมักกินกุ้งแล้วก็อาหารประเภทข้าวอืน่นไทยจะเอื่นเจลฮอนบอกอยากกินเนาะอยากกินกุ้งอยากกินปลาหมึกอยากกินอาหารทะเลเพอว่าอยากกินแบบสดๆเลยเห็นะทุกคน เขาใจฟีแบบว่าคนอยู่ลาวมันบมีอาหารทะเละบเมียนชายแดนที่กับทะเลถ้าอยากกินอาหารทะเลสดๆเนี่ยต้องแบบต้องไปทึงที่แหละจริงจะแซ่บถ้าว่าสั่งมาหรือว่าซื้อมาเนี่ก็ได้อยู่แต่มันก็จะเซ่แข็งอย่างมาก้มันก็โออยากแซ่บประเดนะก็โอเคอยู่กินได้อยู่แต่ว่ามันจะเนื้อมันรสชาติมันก็เจะบุกคาคนไดอยากไปเที่ยวไผ่มีสถานที่แนะนำแบบ ไปเที่ยวสายอิตาลีอยู่ใสงามแล้วกักุ้งตรงเดินทางแบบไหนกับคอมมต์มาได้เด้ออยากอยากให้คำแต่ให้ทุกคนประกบค,คลิปฉันเห็นอยากจะไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวกุ้งวางแผนท่ายปีเนาะท่ายปีหรือว่าประมาณต้นปีน่าจะได้เห็นอยากจะอัดคลิปมาให้ทุกคนได้เบ่งและสิ่งหนึ่งที่กุ้งอยากจะเอาก็คือขอบใจทุกคนเลยล่ะเด้อขอบใจที่เมตตากุ้งเนาะให้ กำลังใจให้ทุกๆทุกๆก,ก,กำลังใจนะ่ก็คือการกดไลค์กดแชร์ราาคอมเมนต์นี่แหละเห็นให้กุ้งไ้นหัวคนไทยนะ่ะจิตใจดีหลายเนาะเพราะว่าคนไทยนะ่ะกุ้งเคยไปหลินไปเที่ยวสิ่งหนึ่งที่ประทับใจก็คือคนไทยนะยที่ยบริสุทธิ์ใแลวก็จิตใจดีเวลาเขาไปไปหลินไปเที่ยวแต่และทุกที่แหละที่กุ้งเคยไปนะ กระเจอแต่คนดีๆเสื่องข้างหนึ่งเนาะกุ้งมีไปเที่ยวไปเที่ยวหาไปหลินหาอะไรกะไปซื้อของจะเป็นวัสอัานนก็วัสดุเนาะไทยจะเอินพักสดุกพวกเครื่องไส้เครื่องต๊กแ่งเคื่องเงินอย่างต่างๆแลกกุ้งนะเมื่อนั่นเนาะหน้าจะว่าอีกอย่างบกเขาบกเขาใจกับันพนักง,งานเพื่นนั่นแหละเลย,เลย และก็ลมกันไปลมกันมาเนาะอันเพื่อเสียข่าวจใจว่าสิเห็นเราไดนะล้วกุ้งค่ะหลังจากที่เลยลมได้คุยอย่างกันเขาไปมาแล้วก็ได้มิตรภาพดีก็คือได้เป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊กเนาะอันที่สองก็คือได้เป็นอันหักเพลงรื่งเคยกันเลยมีลายมีอย่างถักหากันเวลากุ้งขาาไปไทยกุ้งก็จะซื้อของต้อนของฝากไปต้อนเพื่อนเนาะเออตอนนั้นกุ้งขาห้องหมอ มีตอนหนึ่งกุณเขาบอกเพิ่นกันมาเยี่ยมพง่าเป็นเอ้ยหักนอกหักกันเลยนะกะถือว่าจิตใจดีหลายรลอสําหรับบนอื่นเนาะที่กุ้งเคยไปเปหลินไปเที่ยวคนไทยกับต้อนหักดีอัธยาศใส่ดีบริดี้คุยแล้วกะัเพราะได้ว่าเป็นคนลาวนั้นๆเยีายนี้กับโบโบมีเนาะมีประสบการณ์ที่ว่าคนบอกว่าดีเคยไปซื้อเครื่องคนไทยกับรูปนาดีเนาะถือว่าเป็น สิ่งหนึ่งที่ประทับใจเลยกุ้งขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งเดินเจอกันใหม่คลิปหนะ้าสบายดี